ประเทศไทยในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เข้มข้นกว่าที่หลายคนคาดคิด ทั้งสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในภาคใต้ที่กลายเป็นตัวจุดประกายคำถามมากมายต่อรัฐบาล ชุดความไม่พอใจของประชาชนที่เริ่มสะท้อนออกมาอย่างชัดเจน และผลสำรวจความคิดเห็นที่ทำให้เห็นทิศทางใหม่ของฐานเสียงทางการเมืองที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังกระแสวิพากษ์วิจารณ์เริ่มขยายตัวจากโซเชียลมีเดียสู่พื้นที่สาธารณะ และค่อยๆกลายเป็นแรงกดดันที่รัฐบาลไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่าการเมืองไทยกำลังเดินไปสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างหนักที่สุดคือสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดภาคใต้ โดยเฉพาะเมืองหาดใหญ่ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ผู้คนจำนวนมากติดอยู่ในบ้านถนนหลายสายถูกตัดขาดระบบสาธารณูปโภคหลายพื้นที่ล้มเหลว การช่วยเหลือบางจุดเป็นไปอย่างล่าช้า และเสียงสะท้อนจากประชาชนจำนวนหนึ่งเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดการรับมือกับภัยพิบัติครั้งนี้จึงดูไม่ทันการทั้งที่พื้นที่เหล่านี้เคยประสบปัญหาเช่นนี้มาหลายครั้งในอดีต ความไม่พอใจนี้เป็นเหมือนเชื้อไฟที่ทำให้คะแนนสนับสนุนรัฐบาลลดลงต่อเนื่องตามผลสำรวจของหลายสำนัก ซึ่งชี้ให้เห็นว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มคลางแคลงในศักยภาพการบริหารจัดการภัยพิบัติของรัฐ การที่นายกรัฐมนตรีออกมาขอโทษและชี้แจงเหตุผลว่าทำเต็มที่แล้ว กลับไม่ได้ช่วยลดแรงวิจารณ์ลงมากนัก ในสายตาหลายคนมันสะท้อนถึงการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพโดยเฉพาะในช่วงเวลาคับขันที่ประชาชนต้องการความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที การลงพื้นที่ของผู้นำแม้จะเกิดขึ้นในภายหลัง แต่ก็ถูกตั้งคำถามว่ามันช้าเกินไปหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลเริ่มถูกสั่นคลอน โดยเฉพาะในกลุ่มพื้นที่ที่เคยเป็นฐานเสียงสำคัญมาโดยตลอดอย่างภาคใต้ และนี่คือจุดที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มวิเคราะห์ว่าอาจเกิดการเปลี่ยนขั้วทางความนิยมในระดับภูมิภาคได้ เมื่อผลสำรวจความคิดเห็นจากหลายสำนักเริ่มเผยแพร่ออกมาก็ยิ่งตอกย้ำแนวโน้มที่กำลังก่อตัวอย่างเงียบๆผลของนิดาโพลชี้ว่าประชาชนในภาคใต้จำนวนมากหันกลับมาให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง โดยเฉพาะชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในใจของผู้คนการเปลี่ยนแปลงนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะภาคใต้เป็นพื้นที่ที่มีพลวัตทางการเมืองเฉพาะตัวอยู่เสมอ และหลายปีที่ผ่านมาคะแนนนิยมได้ไหลไปสู่หลายพรรคใหม่และขั้วการเมืองต่างๆแต่เมื่อเกิดวิกฤตเช่นน้ำท่วมครั้งนี้ความรู้สึกของประชาชนอาจถูกรีเซ็ตและกลับไปมองพรรคที่ตนเชื่อถือในด้านการบริหารจัดการอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง บรรยากาศในพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้จึงเต็มไปด้วยการจับตามองและคาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้า เส้นทางขององค์การช่วงชิงพื้นที่นี้จะเข้มข้นกว่าที่เคยมีมา พรรคการเมืองใหญ่ทั้งเก่าและใหม่ต่างออกมาแสดงความพร้อมในการขยายฐานเสียงเสนอมาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาระยะยาวทั้งเรื่องระบบระบายน้ำโครงสร้างพื้นฐานการเยียวยาผู้ประสบภัยรวมถึงการพัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้า แต่คำถามสำคัญคือประชาชนจะเชื่อใคร การปรากฏการณ์เหล่านี้ทำให้เห็นชัดว่าความนิยมของพรรคการเมืองไม่ได้อยู่คงที่ หากแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการตอบสนองต่อวิกฤตและความเชื่อมั่นที่ประชาชนมอบให้ เมื่อมองในระดับประเทศเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในแวดวงการเมืองไทย หลายปัญหาถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันมากขึ้น ทั้งเรื่องเศรษฐกิจปัญหาค่าครองชีพความไม่แน่นอนของนโยบายและความโปร่งใสในการบริหารงานแนวโน้มทั้งหมดนี้กำลังก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนออกมาในตัวเลขผลสำรวจความคิดเห็นจากหลายสำนัก ที่ต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลลดลงอย่างต่อเนื่อง แม้ฝ่ายรัฐบาลจะออกมาชี้แจงว่ายังคงเดินหน้าทำงานเต็มกำลัง แต่ประชาชนบางส่วนก็มองว่าการแก้ปัญหายังไม่เป็นรูปธรรมเท่าที่ ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของพรรคฝ่ายค้านก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหลายพรรคใช้ช่วงเวลานี้ในการขยายฐานเสียงและลงพื้นที่พบประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นย้ำว่าพร้อมจะเสนอวิธีแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างที่รัฐบาลปัจจุบันยังไม่สามารถจัดการได้อย่างชัดเจน การแข่งขันทางนโยบายจึงเริ่มชัดขึ้น โดยแต่ละพรรคต่างต้องการสร้างความเชื่อมั่นว่าตนมีความสามารถเพียงพอที่จะเข้ามาบริหารประเทศในช่วงเวลาที่มีความท้าทายเช่นนี้ ความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจยังทำให้ประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามว่าใครกันแน่คือผู้ที่เหมาะสมในการนำพาประเทศไปข้างหน้า นอกจากนี้เหตุการณ์น้ำท่วมยังทำให้เห็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมายาวนาน ทั้งเรื่องการวางผังเมืองระบบระบายน้ำการบุกรุกพื้นที่ลุ่มน้ำไปจนถึงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำระดับชาติที่ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ประชาชนจำนวนมากจะย้อนกลับไปถามคำถามเดิมว่าเหตุใดปัญหาเช่นนี้ยังคงเกิดซ้ำทุกปี ทำไมยังไม่มีการแก้ไขที่เป็นระบบและยั่งยืน และเหตุใดภาครัฐยังไม่สามารถยกระดับประสิทธิภาพการจัดการให้เทียบเท่าประเทศอื่นๆที่เผชิญสภาพอากาศคล้ายกันได้คำถามเหล่านี้เริ่มสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนไม่ได้ต้องการเพียงการแก้ไขเฉพาะหน้า แต่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่แท้จริง ท่ามกลางสภาวะเช่นนี้กระแสสังคมออนไลน์มีบทบาทเพิ่มขึ้นอย่างมาก ความคิดเห็นถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวาง คลิปวิดีโอจากพื้นที่จริงถูกเผยแพร่ตลอดเวลา ทำให้ผู้คนทั่วประเทศเข้าใจสถานการณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอรายงานข่าวทางการ บางคลิปแสดงให้เห็นการช่วยเหลือตัวเองของประชาชน บางคลิปแสดงความไม่พอใจต่อหน่วยงานที่ลงพื้นที่ล่าช้า ข้อมูลเหล่านี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์รัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในยุคโซเชียลมีเดียความไวของข่าวสารมีพลังมากว่าที่เคยเป็นหลายเท่า ความเคลื่อนไหวทางการเมืองและสังคมที่ปะทุขึ้นครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของภัยพิบัติ แต่กลายเป็นประเด็นที่สะท้อนความคาดหวังของประชาชนต่อรัฐบาล รวมถึงสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์การเมืองไทยที่กำลังปรับตัวอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับชาติ หลายคนมองว่าวิกฤตครั้งนี้อาจเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า หากรัฐบาลไม่สามารถฟื้นศรัทธาจากประชาชนได้ทันเวลา ความเสียหายทางการเมืองอาจใหญ่กว่าความเสียหายที่เกิดจากภัยธรรมชาติเสียอีก ในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลเองก็เริ่มปรับกลยุทธ์มากขึ้น พยายามลงพื้นที่เร่งด่วนเพิ่มมาตรการช่วยเหลือฟังเสียงประชาชนอย่างใกล้ชิดและพยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าพร้อมจะปรับปรุงและแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น แต่ในโลกของการเมืองความพยายามเหล่านี้จะเพียงพอหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนจะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นจริง หรือเป็นเพียงการแก้ภาพชั่วคราวเพื่อประคองสถานการณ์เท่านั้น หากประชาชนยังไม่เห็นผลที่เป็นรูปธรรม ภาพลักษณ์ของรัฐบาลอาจยังคงได้รับแรงกระแทกต่อเนื่อง สถานการณ์ทั้งหมดนี้จึงถือเป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับการเมืองไทย การเปลี่ยนแปลงของคะแนนนิยมในภาคใต้ การวิจารณ์การบริหารงานของรัฐบาล ความหวังใหม่ที่ประชาชนเริ่มมองหาจากพรรคการเมืองอื่น และความกดดันทั้งจากสังคมและเศรษฐกิจ ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะกำหนดทิศทางการเมืองในปีต่อไป ทุกสายตากำลังจับจ้องว่าปัญหาเหล่านี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแบบใด ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ของรัฐบาล การขยับตัวของพรรคการเมือง หรืออาจแม้แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการเลือกตั้งครั้งถัดไป ที่อาจสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับการเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ทางการเมืองสั่นไหวอย่างต่อเนื่องนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ได้กลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความรู้สึกของประชาชนทั่วประเทศที่กำลังมองรัฐบาลด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ความไม่พอใจไม่ได้จำกัดอยู่ในเฉพาะพื้นที่ประสบภัยเท่านั้น แต่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์และเกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดลำดับความสำคัญของรัฐบาล การลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่และความพร้อมของระบบรับมือภัยพิบัติ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกรวมเข้าเป็นคำถามเดียวว่า ทำไมทุกปีถึงต้องเจอกับปัญหาแบบเดิม และทำไมคำตอบจากรัฐบาลถึงยังไม่เปลี่ยนไป เสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้ประชาชนได้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกในปีหน้า แม้จะมีการออกมาชี้แจงโครงการบริหารน้ำหลายโครงการ แต่หลายคนมองว่าสิ่งเหล่านี้ยังห่างไกลจากคำว่าเป็นระบบหรือยั่งยืน การทำงานที่ต้องพึ่งพาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กลายเป็นภาพจำที่ติดอยู่ในใจประชาชนมานานเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคที่สามารถรับมือพายุหรือฝนตกหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนไทยจำนวนมากจึงเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดประเทศไทยยังคงติดอยู่กับวิธีคิดและระบบแบบเดิมที่ไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้นในทุกปี ความรู้สึกนี้ยิ่งทวีความหนักขึ้นเมื่อมีคลิปหลายคลิประบุว่าประชาชนบางจุดต้องรอการช่วยเหลือนานหลายชั่วโมง บางครอบครัวต้องพายเรือพลาสติกที่ทำขึ้นเองเพื่ออพยพคนชรา และบางพื้นที่ต้องพึ่งพาอาสาสมัครมากกว่าหน่วยงานท้องถิ่น แม้จะเป็นภาพที่สร้างความประทับใจในความช่วยเหลือเกื้อกูลของคนในสังคม แต่ก็เป็นภาพที่ทำให้ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกสะเทือนใจว่ารัฐควรทำได้ดีกว่านี้หลายเท่า การที่ประชาชนต้องดูแลตัวเองท่ามกลางวิกฤต เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงช่องว่างในการบริหารภาครัฐที่ยังไม่ถูกอุดให้แน่นหนาอย่างที่ควรจะเป็น ในด้านการเมืองระดับชาตินักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่าวิกฤตภัยพิบัติในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป แต่เป็นบททดสอบศรัทธาที่อาจกลายเป็นจุดพลิกผันสำคัญสำหรับรัฐบาลในอนาคต หน่วยสำรวจความคิดเห็นหลายสำนักเปิดเผยว่าคะแนนความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลในช่วงเดือนที่ผ่านมาเริ่มลดลงอย่างชัดเจน และเมื่อสอบถามว่าประชาชนกังวลเรื่องใดมากที่สุด ส่วนใหญ่ตอบตรงกันว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ค่าครองชีพและความสามารถในการรับมือเหตุการณ์คับขัน ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นจุดที่รัฐบาลถูกตั้งคำถามอย่างหนักในช่วงเวลานี้ กระแสความไม่พอใจนี้เริ่มเคลื่อนตัวไปสู่การพูดคุยในวงกว้างเกี่ยวกับอนาคตทางการเมือง หลายฝ่ายมองว่าเมื่อเกิดวิกฤตใหญ่เช่นนี้ คะแนนนิยมของรัฐบาลมักจะสั่นคลอนโดยง่าย หากรัฐบาลไม่สามารถพลิกสถานการณ์และสร้างผลงานที่ประชาชนเห็นเป็นรูปธรรมได้ทันเวลา แนวโน้มขององค์การเลือกตั้งครั้งหน้าก็อาจไม่เป็นไปในทิศทางที่ฝ่ายผู้มีอำนาจคาดหวัง คนจำนวนไม่น้อยเริ่มเปรียบเทียบสถานการณ์ในครั้งนี้กับเหตุการณ์ในอดีตเมื่อรัฐบาลหลายชุดเผชิญวิกฤตมหันต์จนทำให้คะแนนนิยมร่วงลงอย่างรวดเร็วและกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย อีกด้านหนึ่งความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองหลายพรรคก็เริ่มชัดเจนขึ้น พรรคเก่าเริ่มฟื้นตัวพรรคใหม่เริ่มขยับตัวและพรรคกลางกลางที่ก่อนหน้านี้ไม่มีบทบาทมากนักเริ่มโหมนโยบายที่เกาะกระแสปัญหาปัจจุบันอย่างแน่นแฟ้น ต่างฝ่ายต่างใช้จังหวะนี้ในการชิงพื้นที่ทางการสื่อสาร โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในการเข้าถึงประชาชนยุคปัจจุบัน การแถลงข่าวการไลฟ์สดการลงพื้นที่พร้อมทีมสื่อล้วนถูกใช้เพื่อสื่อสารว่าพรรคของตนมีวิธีแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดกว่า เร็วกว่าและมีประสิทธิภาพกว่ารัฐบาลปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้สมรภูมิครั้งนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าเดิมคือความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเอง หลายกลุ่มออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งปฏิรูปการจัดการภัยพิบัติและโครงสร้างการบริหารงานท้องถิ่นอย่างจริงจัง บางกลุ่มเสนอให้จัดตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบการบริหารในช่วงวิกฤต บางกลุ่มเรียกร้องความโปร่งใสในงบประมาณ บางกลุ่มถึงขั้นออกมาเรียกร้องให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือตั้งผู้รับผิดชอบใหม่เพื่อแสดงความจริงใจต่อประชาชน เสียงเหล่านี้แม้จะกระจัดกระจาย แต่เมื่อรวมกันแล้วกลับสะท้อนถึงความคาดหวังว่าประเทศควรเดินหน้าอย่างเป็นระบบมากกว่านี้ ในขณะที่กระแสทางการเมืองร้อนแรงขึ้นทุกวัน ภาคเศรษฐกิจก็ยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างมาก ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคหลายอย่างยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ค่าครองชีพกดดันแทบทุกครัวเรือน ธุรกิจขนาดเล็กหลายแห่งยังฟื้นตัวได้ช้า ปัญหาการจ้างงานในบางอุตสาหกรรมยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าภาระของตนหนักขึ้นทุกปี ผู้นำประเทศจึงถูกคาดหวังว่าจะต้องแก้ไขปัญหาระดับรากฐาน ไม่ใช่เพียงการเยียวยาชั่วคราวที่ไม่ได้ช่วยให้ประชาชนยืนหยัดได้ในระยะยาว ในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันหลายด้านพร้อมกันเช่นนี้ ความสามารถของรัฐบาลในการพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานจริงจะเป็นปัจจัยชี้ชะตาอย่างแท้จริง ประชาชนจำนวนมากกำลังจับตาดูว่ารัฐบาลจะประคับประคองสถานการณ์ได้ดีเพียงใด จะยอมรับข้อผิดพลาดและแก้ไขอย่างตรงไปตรงมาหรือไม่ และจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญได้ก่อนการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือเปล่า หากรัฐบาลไม่สามารถทำให้ประชาชนเห็นความหวังใหม่ได้อย่างชัดเจน ผลลัพธ์ทางการเมืองอาจไม่เป็นไปในทิศทางที่ฝ่ายผู้มีอำนาจคาดหวัง อีกประเด็นสำคัญที่กำลังถูกรื้อฟื้นขึ้นมาในสังคมคือบทบาทของระบบราชการและหน่วยงานท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหา มีเสียงเรียกร้องให้ปรับปรุงประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความคล่องตัวในการรับมือเหตุฉุกเฉินมากขึ้น รวมถึงเรียกร้องโครงสร้างอำนาจที่ชัดเจนระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าในการตัดสินใจ ปัญหาความซ้ำซ้อนของอำนาจและขั้นตอนเอกสารที่ยาวนานถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่เกิดน้ำท่วมหรือภัยพิบัติ ประชาชนจำนวนมากรู้สึกเหมือนเห็นภาพเดิมซ้ำๆจนกลายเป็นความเหนื่อยล้าทางสังคมที่สะสมมานานหลายปี สิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยคือการตอบสนองของคนรุ่นใหม่ต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ แม้หลายคนอาจไม่ได้อยู่ในพื้นที่ประสบภัยโดยตรง แต่พวกเขาเป็นกลุ่มที่ตามข่าวอย่างใกล้ชิด แชร์ข้อมูลอย่างรวดเร็วและวิจารณ์อย่างเปิดเผยเมื่อพบว่ามีการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพ คนรุ่นใหม่จำนวนมากมีความคาดหวังสูงต่อการบริหารจัดการของรัฐ รวมถึงต้องการเห็นการเมืองที่โปร่งใสมากขึ้น มีระบบมีข้อมูลและมีประสิทธิภาพ จึงทำให้ความรู้สึกไม่พอใจของพวกเขามีผลต่อทิศทางคะแนนนิยมไม่น้อย โดยเฉพาะเมื่อกลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดและมีแนวโน้มว่าจะมีอิทธิพลมากขึ้นในทุกปีที่ผ่านไป เมื่อรวมทุกปัจจัยเข้าด้วยกันทั้งวิกฤตภัยพิบัติเศรษฐกิจที่กดดันสังคมที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง และการเมืองที่กำลังเลื่อนไหลอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยจึงอยู่ในช่วงเวลาแห่งความผันผวนที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง แม้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้เกิดบทเรียนสำคัญและแนวทางใหม่ๆ หากผู้มีอำนาจพร้อมจะรับฟังและปรับตัวจริงๆ วิกฤตครั้งนี้อาจไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับบ้านเมือง แต่หากความผิดพลาดไม่ถูกแก้ไขและปัญหาเดิมยังคงเกิดซ้ำวิกฤตครั้งต่อไปอาจสร้างความเสียหายทั้งทางเศรษฐกิจ สังคมและการเมืองมากกว่าครั้งนี้หลายเท่า ประชาชนกำลังรอดูว่าผู้นำจะเลือกเดินไปในทิศทางใด จะเดินตามแนวทางเดิมที่ทำให้เกิดปัญหาซ้ำซาก หรือจะกล้าปรับตัวเพื่อสร้างระบบใหม่ที่มั่นคงและยั่งยืนกว่าเดิม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อนาคตจะเป็นผู้ให้คำตอบ และผลลัพธ์อาจกำหนดเส้นทางการเมืองไทยในอีกหลายปีข้างหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้